ค่ะเมื่อเราเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลองล็อกอินดูใหม่ก็ได้นะคะ เข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งเพื่อทดสอบว่า password ที่เราตั้งนั้นใช้ได้ไหมนะคะ เราก็ใส่รหัส ครูในช่องของครูผู้ชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านก็คือรหัสใหม่ที่เราตั้งไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ อย่างนี้แปลว่ามิสพึงพิษเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเริ่มสร้างบทเรียนนะคะ การสร้างบทเรียนเนี่ยในเมนูของ AC Classroom ออนไลน์จะมีอยู่ด้วยกัน 5 เมนูย่อยนะคะ มีเมนูสร้างวิชาลงทะเบียน เมนูการบ้าน เมนูคลังข้อสอบ เมนูชุดข้อสอบ แล้วก็เมนูติดต่อเรานะคะ ตอนนี้ เมนูหลักๆที่เราจะใช้จะคือเมนู A กับเมนู B นะคะ คือ สร้างวิชาลงทะเบียนแล้วก็ การบ้านนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การสร้างวิชาลงทะเบียนนะคะ ในขั้นตอนของการสร้างวิชาลงทะเบียนเนี่ย ทางฝ่ายวิชาการจะทำหน้าที่ในการสร้างรายวิชาและลงทะเบียนการเรียนของนักเรียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูผู้สอนจะมีหน้าที่ในการเพิ่มลบแล้วก็แก้ไขบทเรียนเท่านั้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะทำในนามของมิสพึงพิษที่จะแก้ไขบทเรียนในรายวิชาที่มิสพึงพิษสอนนะคะ ก็คลิกที่เมนู A สร้างวิชาลงทะเบียน แล้วก็คลิกเพิ่มลบแก้ไขบทเรียนนะคะ ตรงนี้มิสได้สาธิตว่ามิสพึงพิษมีบทเรียนแล้ว 1 บทเรียนนะคะ ที่โพสต์ไปแล้วในรายวิชาว22103 นะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มบทเรียนใหม่ เราจะคลิกคำว่าเพิ่มหน่วยการเรียนรู้ใหม่ค่ะ เราก็จะระบุว่ากลุ่มสาระที่เราจะเพิ่มก็คือเราจะมีกลุ่มสาระเดียวเพราะมิสพึงพิษสังกัดกลุ่มสาระไหน ตรงกลุ่มสาระนั้นก็จะโชว์เฉพาะกลุ่มสาระของมิสพึงพิษนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ ระดับชั้นที่จะสอนคือม.2 นะคะ สาระที่จะสอนคือสาระเทคโนโลยีนะคะ ตัวมาตรฐานกับตัวชี้วัดเนี่ยจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะคะ แล้วก็วิชาที่เลือกในม.2 มีอยู่ 3 วิชาที่มิสพึงพิษสอนนะคะ ก็จะ เราจะทำที่วิชาเทคโนโลยีและวิทยาการคำนวณ 2 นะคะ จากนั้นเราก็เพิ่มเนื้อหานะคะ เราอาจจะเพิ่มเป็นไฟล์ก็ได้นะคะ เป็นไฟล์แนบเช่นไฟล์ Microsoft Word PowerPoint หรือไฟล์ PDF ไฟล์ที่เป็นรายละเอียดของโปรแกรม ในการ ทำงานครั้งนี้นะคะ เราคลิกเพิ่มไฟล์ทั่วไป ตรงนี้เราสามารถจะแนบไฟล์ที่เป็นไฟล์ PowerPoint ก็ได้นะคะ หรือเป็นไฟล์ PDF อย่างที่บอก หรือเราจะสร้างเนื้อหาโดยการพิมพ์ใน Text Editor ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ในการมอบหมายงาน ขณะเดียวกันเราก็สามารถจะแทรกวิดีโอจาก YouTube นะคะ โดยคลิกที่ Add YouTube Video ตรงนี้นะคะ เราก็จะไป Copy Link ของ YouTube มา แล้วก็มาวางในช่อง Text Box นี้ แล้วก็กดตกลงนะคะ หรือเราจะแทรกลิงก์ก็ได้ อย่างเช่นหลายท่านอยากทำแบบทดสอบ โดยใช้ Google Form ก็สามารถใช้วิธีการแทรกลิงก์นะคะ วิธีการแทรกลิงก์จะอยู่ที่เครื่องมือตัวนี้นะคะ แทรกหรือแก้ไขลิงก์ พอคลิกปุ๊บก็จะมีให้ใส่ที่อยู่อ้างอิงหรือ URL ซึ่งก็คือที่อยู่ของ Google Form หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆที่ครูจะใช้ในการลิงก์นะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการแทรกเนื้อหานะคะ เมื่อแทรกเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถจะคลิกดูตัวอย่างปุ่มนี้เพื่อดูตัวอย่างของบทเรียนที่สร้างไปได้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะกดบันทึกนะคะ ตอนนี้ก็จะสาธิตให้ดูนะคะ เช่นของมิสปึงพิษในรายวิชานี้ก็จะใส่ชื่อหน่วยการเรียนรู้นะคะ อนาคต นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการสมมุตินะคะ จะใส่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ละเอียดตามเนื้อหาจริงๆนะคะ ให้นักเรียน ศึกษา วิดีโอ ต่อไปนี้ ค่ะ เราก็จะไปค้นหา YouTube นะคะ เช่นเรื่องของวิดีโอ YouTube เรื่องของหุ่นยนต์นะคะ คำที่ใช้ในการค้นหาเราอาจจะระบุเป็นคำกว้างๆเป็นภาษาอังกฤษน่าจะหาได้ง่ายกว่าคำที่เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ พอขึ้นมาแล้วเราต้องสำรวจนิดหนึ่งว่า robot ในยังหัวข้อที่สืบค้นเกี่ยวกับ robot เนี่ยดูเข้าไปดูรายละเอียดให้ครบก่อนนะคะว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับการเรียนการสอนของเรานะคะแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะนำมาใช้นะคะ ค่ะ อาจจะเลือกหัวข้อนี้นะคะ
Every second, the world around us is changing.
โดยปกติเวลาที่เราเข้า YouTube ก็จะมีเรื่องของโฆษณา
Flying cars, artificial intelligence, instant messaging,
ค่ะแต่ว่าโฆษณา อันนี้ไม่มี
and life on space stations all seemed impossible 100 years ago.
โฆษณานะคะ เราสามารถจะ Copy วิดีโอ นี้ นะคะ
So what could be waiting for us in another 50 years?
แล้วก็นำมาโพสต์โดยการคลิก Add YouTube Video นะคะแล้วก็กดวาง ในช่องของ Text Box แล้วกดตกลงค่ะ เราบอกว่าให้นักเรียนศึกษาวิดีโอต่อไปนี้นะคะแล้วตอบคำถามท้ายบทนะคะ เราก็สามารถทำได้เพราะเดี๋ยวเราจะจัดการแบบฝึกหัดท้ายบทซึ่งจะเป็นเนื้อหาในบทต่อไปนะคะตัวอักษรเนี่ยเราสามารถจะปรับได้นะคะแบบอักษรให้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะรูปแบบ ประมาณ heading 3 ก็ได้นะคะตัวหนังสือจะได้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่ะ ลองดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะคะในตัวอย่างพอคลิกดูตัวอย่างปุ๊บแล้วก็จะปรากฏชื่อของหน่วยการเรียนรู้แล้วก็หุ่นยนต์ขอโทษค่ะคลิปหุ่นยนต์ที่เรานำมา วางนะคะที่มาจาก YouTube แล้วก็มีคำสั่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเราแอดเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องต่อไปเราก็จะมาเพิ่มตัวแบบฝึกหัดท้ายบทกันค่ะ